ในสินค้าห้าเกษตรห้าชนิดหลัก ได้แก่ข้าว
ขอขอบคุณท่านพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานี
นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฎ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะประธานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร เป็นประธานในพิธีมอบเช็คโครงการฟื้นฟู เช็คชำระหนี้ และมอบโฉนดที่ดินคืนให้แก่เกษตรกร สมาชิกกองทุนฟื้นฟู จังหวัดอุบลราชธานี ที่โรงแรมสุนีแกรนด์โฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี กิจกรรมในครั้งนี้มีโครงการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพเกษตรกรที่ผ่านความเห็นชอบ สิบสาม โครงการ มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ราย สิบสาม กลุ่มองค์กร เป็นเงิน สิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน บาท มอบเช็คชำระหนี้แทน สาม สหกรณ์ เป็นเงิน สามสิบล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม บาท ยี่สิบสาม สตางค์ มอบโฉนดที่ดินและใบประกาศเกียรติคุณให้แก่เกษตรกรที่ชำระหนี้ครบตามสัญญา สามสิบ ราย กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรมีภารกิจสำคัญที่ช่วยเหลือเกษตรกรสองด้าน คือการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพเกษตรกร โดยให้เกษตรกรรวมกลุ่ม ยื่นเสนอแผนและโครงการของงบประมาณ เพื่อใช้พัฒนาอาชีพทางการเกษตร และการแก้ไขปัญหาหนี้ให้แก่พี่น้องเกษตรกร สมาชิก ทั้งกรณีที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน และบุคคลค้ำประกัน สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีมีองค์กรเกษตรกร หนึ่งพันสี่สิบสาม องค์กร สมาชิก สองแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้า ราย ได้รับงบประมาณสนับสนุนโครงการฟื้นฟูอาชีพแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ โครงการ งบประมาณ ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด ล้านบาท โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับการอนุมัติโครงการฟื้นฟูเพิ่มเติมจำนวน สิบสาม องค์กร สิบสาม โครงการ เป็นเงิน สิบเอ็ดจุดสามสาม ล้านบาท ด้านการจัดการหนี้ได้รับการชำระหนี้แทนจำนวน สี่ร้อยแปด ราย จำนวนเงิน แปดสิบห้าจุดสองศูนย์ ล้านบาท รักษาที่ดินให้เกษตรกรได้ถึง สามร้อยสาม แปลง เนื้อที่ประมาณ สองพันสามร้อยสามสิบห้า ไร่ และโอนหลักทรัพย์คืนเกษตรกรที่ชำระหนี้ครบแล้ว แปดสิบเจ็ด แปลง เนื้อที่ประมาณ หกร้อยแปดสิบเอ็ด ไร่ โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับการชำระหนี้แทนจำนวน สามสิบห้า ราย เป็นเงิน สามสิบสามจุดสี่ศูนย์ ล้านบาท ได้รับอนุมัติปิดบัญชีจำนวน สามสิบ ราย
นายสำเริง รักสำโรง นางบัวทอง ปัญจรักษ์ นายสมหวัง แสง
กองทุนฟื้นฟูก็เข้าไปช่วยเหลือ โดยการไปซื้อหนี้อันนี้จากสถาบันการเงิน แล้วให้เกษตรกรมาเป็นหนี้กองทุนฟื้นฟูแทนที่เราจัดตั้งมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลชวนสองนะครับ เมื่อซื้อหนี้มาแล้วเนี่ย ก็สถาบันการเงินก็จะไม่ยึดที่ดินแล้ว เพราะว่า
อ๋อ
กองทุนฟื้นฟูไปชำระหนี้แทนเกษตรกรแล้ว
ค่ะ
เกษตรกรก็มาเป็นหนี้กองทุนฟื้นฟูแทน
ค่ะ
แล้วก็ดอกเบี้ยไม่คิดหรือว่าดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งต่ำมาก
ค่ะ
เกษตรกรก็ทำงานชำระหนี้จนหมด โฉนดนั้นเมื่อมาอยู่ที่กองทุนฟื้นฟูเขาใช้หนี้หมดแล้วกองทุนฟื้นฟูก็คืนโฉนดให้
ส่วน
อืม
อันนี้ก็ถือเป็นแนวทางในการช่วยเหลือเกษตรกรให้มีที่ดินทำกินต่อไป
ใหญ่คน
ค่ะ
ไม่ถูกยึดที่ดินนะครับแล้วก็การชำระหนี้ก็ผ่อนปลนใช้ระยะเวลาได้ยืด ยาวกว่าเป็นหนี้สถาบันการเงิน
ค่ะแล้วทำไมถึงเลือกมาที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็น
ท่านรอง
ก
จังหวัดแรกคะท่านคะ
็มีทั่วประเทศครับความจริงผมไปคืนโฉนดให้กับเกษตรกรหลายจังหวัดแล้วครับที่นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นและเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปอำนาจเจริญกับศรีสะเกษอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับ
ท่านรองคะใช้เวลานานไหมกว่าที่เกษตรกรแต่ละรายจะใช้หนี้หมดเพราะที่ผ่านมาเหมือนว่าเกษตรกรกับเรื่องกองทุนฟื้นฟูเนี่ยมันจะเป็นปัญหายาวนานมาตั้งแต่สมัยเสนันเป็นมท ค่ะ
ขึ้นอยู่กับแต่ละกรณีครับ
ค่ะ
การซื้อหนี้เนี่ยก็ทยอยซื้อหนี้มาเป็นลำดับนะครับเพียงแต่ว่าในอดีตก็ยังทำได้ได้ไม่ไม่ไม่เร็วนักยังใช้เวลาแต่ช่วงหลังตั้งแต่ผมมาเนี่ยก็ซื้อหนี้ได้เร็วแล้วก็สามารถที่จะ เอาหนี้ของสถาบันการเงินมาเป็นหนี้กองทุนฟื้นฟูเกษตรกรก็แทนที่จะผ่อนสถาบันการเงินที่ดอกแพงกว่าแล้วก็ถ้าไม่ชำระหนี้ก็ถูกยึดที่ดินก็มาเป็นหนี้กองทุนฟื้นฟูดอกถูกหรือว่าตอนนี้ไม่คิดแล้วแล้วก็ผ่อนชำระได้ยาวกว่าแล้วก็ไม่ถูกยึดที่ดินทำกินแน่นอนแต่ว่าชำระเสร็จเมื่อไหร่ก็คืนที่ดินทำกินให้ก็คือคืนโฉนดให้ แต่ละรายก็ขึ้นอยู่กับกรณีครับห้าปีสิบปีก็มียาวนานกว่านั้นก็มี
ตอนนี้เงินที่คืนกองทุนนี่คืนได้เท่าไหร่นะครับที่ที่ไถ่ถอนโฉนดตัวเองมาได้
ผมไม่มีตัวเลขตอนนี้ว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะครับแต่ว่ากองทุนฟื้นฟูไม่ได้ทำด้านเดียวเฉพาะซื้อหนี้
ค่ะ
แต่ สามารถที่จะ ช่วยเหลือชีวิตเกษตรกรโดย อนุมัติงบประมาณในการช่วย มีโครงการต่างๆที่ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตพัฒนาการผลิตแปรรูปการตลาดให้กับเกษตรกรด้วยระหว่างที่ต้องใช้หนี้ก็จะได้มีรายได้เร็วขึ้นแล้วก็เลี้ยงชีพได้ส่วนหนึ่งแล้วก็มาชำระหนี้ส่วนหนึ่งอันนั้นอนุมัติไปแล้ว หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้าน
ท่านรองคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องประกันรายได้สินค้าเกษตรตอนนี้เข้าปีที่สองแล้วแต่ตอนนี้สถานการณ์
นะครับ